สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ ก็กลับมาอยู่กับพี่พีใน ARK Button อี พี ที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับผมมา วันนี้นะครับ พี่จะพาไปจับเจ้า Scorpion King นะ Scorpion นะครับ ในเกมเขาจะชื่อว่า Pulmonoscorpion หรือเปล่าอ่าตัวนี้นะครับ ขอเรียกว่าเจ้าแมงป่องนี่แหละ ไปจับมันทำไม เพราะว่าล่าสุดนะครับผม มันล่องหนแล้วเว้ยน้อง มาล่องหนนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ล่องหนทุกตัวนะ คือ มันมีน้องคนหนึ่งมาโพสต์ในกลุ่ม Facebook นะครับว่า แมงป่องของเขาอะมาล่องหนอยู่ถ้าเกิดตายแล้วชุบเนี่ย skill ล่องหนจะหายไหม พี่แอดมินแกก็เลยงงเลยว่ามันล่องหนด้วยเหรอ แกก็เลยไปจับนะครับ แต่ที่แกไปจับน่ะ แกไปจับในถ้ำ hunter กับถ้ำแมลงนะครับ ก็คือถ้ำกลาง map น่ะ สรุปว่ามันล่องหนเว้ยน้อง แล้วพี่แอดมินแกก็เลยไปจับไอ้ตัวที่อยู่นอกถ้ำอ่ะ ที่อยู่ตามตีนเขาอะเนาะ แต่สรุปว่ามันไม่ล่องหนซะอีก เพราะฉะนั้นนะครับ แปลว่าตัวที่อยู่ในถ้ำอ่ะ มันล่องหน เออ แต่ตัวที่อยู่นอกถ้ำมันไม่ล่องหนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องจะจับก็ต้องไปจับในถ้ำเนาะ แต่พี่พีนี่แหละ จะพาน้องไปจับตัวที่เลเวลสูงปี๊ดนะครับ ในถ้ำพิษนะ ไม่รู้ว่ามันจะจับได้เปล่าอ่ะ เพราะว่าแมงมุมมันจับไม่ได้แน่ๆล่ะ เพราะเคยลองแล้วอะเนาะ แมงมุมในถ้ำพิษนะครับ มันจับไม่ได้ แต่แมงป่องยังไม่เคยนะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปจับกัน อ่า ไม่ต้องเสียเวลามากครับผม ไปกันเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าถ้ำพิษนะครับผม โอเคครับน้องตอนนี้นะครับ พี่ก็อยู่ในถ้ำพิษเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พี่สังเกตดูนะ พี่ว่ามันน่าจะจับได้นะครับ นี่มันตั้งกับแมงมุมอยู่นะ แมงมุมนะครับ มันจะไม่มีบอกเพศเลยนะ เนี่ยเผื่อน้องคนไหนยังไม่รู้นะครับ แมงมุมในถ้ำพิษอ่ะมันจับไม่ได้ ถ้าเรากดเนื้อเน่าเนี่ยปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาชอบเนี่ย มันไม่กินนะครับ มันกลายเป็นว่าเจ๊จ๋ากินเองเนาะ แล้วมันไม่มีบอกเพศอ่ะ เห็นปะแต่ถ้าเป็นแมงป่องนะครับ เนี่ยแมงป่องให้ดู แมงป่องมันมีบอกเพศนะครับ เนี่ย มันบอกว่าเป็น female หรือเป็น male อ่ะ พี่เลยคิดว่ามันน่าจะจับได้นะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับผม แล้วก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึงว่าถ้าจับได้จริงๆอ่ะ มันจะล่องหนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เพราะว่าพี่แอดมินเขาจับที่ถ้ำแมลงกับถ้ำ hunter เนาะ แต่ถ้ำนี้แกไม่ได้มาลองไงครับผม เดี๋ยวพี่จะลองให้ดู อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องล่อมันไปตรงนู้นก่อน พี่มองจุด bug ไว้แล้ว ต้องทำให้มันรู้ตัวครับผม ยิงไปก่อนเลยหนึ่งดอก โชะเข้าให้บาตามมา ตามมา ตามมาครับ ตามมา มา มาเป็นลูกยายจ๋าซะ ตามมาปะวะ ตามป้าตัวเอง ไม่ตามนะหรือช้า อ้าว ช้าเหรอ ยิงฟรีเลยครับ ติดบั๊กเหรอ ติดบั๊กเหรอ ยิงไปเลยครับงั้น ไล่ไปดิ ไล่ไปดิ อ้าวยิงไปรัวๆครับน้อง ง่ายกว่าที่คิดเว้ย หนีแล้ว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  หนีแล้วตามดิครับ หนีเหรอหนีเหรอ เฮ้ยอย่าบอกว่าสลบอ่ะนะ ยังไม่สลบน้อง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงเข้าไปดิ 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 เอาดิ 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 หนีหนีหนีเหรอหนีเหรอ สลบไปดิ เฮ้ยหนีหนีมันหนีแล้วมันหนีแล้วน้อง เอาสลบเรียบร้อยครับผม อ่ะ เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะชอบกินเนื้อเน่านะ เดี๋ยวเราใส่เลยดีกว่าพี่ขี้เกียจรอ ใส่ไป ยาคูณสิบไปก่อนเลยเรามาลุ้นครับผม ยาคูณสิบได้นะใส่ได้ เอ้า น้องมันไม่กินอาหารว่ะ เรียบร้อยเลยครับผม หน้าแตกหมอไม่รับเย็บ <laughs> อะไรวะหลอกกูว่า ยิงให้สลบได้นะ แล้วมันก็ขึ้นว่าให้ใส่ใส่อาหารนะครับหรือมันไม่ได้กินเนื้อเน่าวะ ตกลงมันกินเนื้ออะไรเนี่ย แล้วตกลงมันกินอะไรวะ เนี่ยมันก็กินเนื้อเน่านะเว้ย เออแล้วทำไมไม่กินน่ะ ตายแล้วเฟลแล้วเฟลแล้วพี่พี มันไม่กินนะน้อง แสดงว่าถ้ำพิษจับไม่ได้จริงๆแล้วแม่งเสือกหลอกให้พี่เสียยาคูณสิบ แสบจัดประหลัดบอก ไอเกมบ้าเอ้ย โอเคครับน้องสรุปว่าไม่ได้ ต้องไปจับนอกถ้ำนะครับต้องเอาชิปมันไปจับนอกถ้ำแต่ว่าถ้าทำแบบนั้นน่ะ มันก็ไม่ล่องหนอยู่ดีแหละเพราะยังไงเราต้องชุบชีวิตมันเนาะ งั้นไปเลือกเลเวลสูง ในถ้ำอื่นกันแล้วกันงอนแล้ว
Okay.
ว้าวน้อง ตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่ที่ถ้ำลาวานะ ถามว่าพี่มาทำทำไมถ้ำลาวาในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าถ้ำ hunter กับถ้ำแมลงมันจับได้แน่ๆนะ พี่ก็เลยไม่ไปนะครับก็เลยจะลองมาจับที่ถ้ำลาวาซึ่งเรายังไม่รู้ไงเรายังไม่รู้และน้องยังไม่รู้ว่ามันจับได้ไหมใช่ไหมพี่ก็เลยลองมาจับให้ดูนะครับ
Okay.
แล้วก็พี่ลองวนหานะครับ พี่เข้าออกถ้ำประมาณสองรอบสามรอบอ่ะพี่ถึงได้เจอตัวนี้นะครับเลเวลสูงสุดที่เจอนะก็มีแค่สองร้อยแปดสิบห้าตัวนี้นะครับ เออ ไม่เจอเลเวลสูงกว่านี้แล้วน้องมันมีเลเวลสิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าประมาณนั้นนะ มีฟุกเจอตัวนี้หลังจากที่พี่ออกถ้ำไปสองรอบนะเพื่อให้มันรีนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะจับตัวนี้แหละ พี่จะบอกว่าแมงป่องอ่ะมันดีอย่างหนึ่งนะข้อดีของมันก็คือมัน craft อานได้ตั้งแต่เลเวลน้อยๆเลยนะครับได้ตั้งแต่เลเวลยี่สิบสองเลยนะ ซึ่งถ้าเป็นแมงมุมอ่ะเราจะ craft อานและจับมันได้ตอนเราเลเวลสี่สิบ หรือถ้าเป็นตะขาบ ก็จะได้ตอนเลเวลห้าสิบสี่นะครับ แต่หลังจากที่แมงป่องมันอัปเดตมาแล้วให้มันล่องหนได้เนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตง่ายขึ้นเลยนะตั้งแต่เลเวลยี่สิบสองเลยนะครับ อ่ะโอเค ดูค่าสลบแป๊บนึงน้อง ไม่น่าจะสูง ดูไม่ได้อีก ต้องลงจากหลังสัตว์อีก เอา เอาเข้าไป งั้นก็ยิงไปเลยครับ อุ้ย แมงป่องด้วยกันมันเห็นนะ สัตว์อื่นน่ะไม่เห็น แต่ว่าแมงป่องอะเห็น เพราะฉะนั้นเราก็หนีแต่แมงป่องก็ได้ครับผม อ่ะ ตัวนี้เวลหกสิบหรอ เดี๋ยวพี่จะตีเวลหกสิบก่อนแล้วกัน ตายไปซะ พี่จะต้องไม่ให้โดนเวลแปดสิบห้า ไอ้ล็อตสองร้อยแปดสิบห้าไง พี่ฟันไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่ห่วงมันนะ หนีก่อนน้อง โอเค รอดไปห่างๆไอ้พวกนั้นก็ดี จะได้ไม่ต้องไปฆ่าไอ้พวกนั้นเสียเวลา ตัวนี้นะน้องเจ้าตัวนี้แหละ มาตามมาลูกมาตามมา ตามมาลูกมา ตามมาหรือเปล่าครับ โอเค ว่าง่ายมากเลย ว่าง่ายมากเลยน้อง แหลมเลย แหลมเลย อย่างนี้แหลมเลย มาตามมาตามมา โอเค ตามมาครับ ตามมา เอาละ เริ่ม แบทเทิล หนึ่ง สอง สาม เอาสลบไปน้อง สลบง่ายมากเลย โอเค ขอให้ได้นะครับ จังหวะนี้ พี่ดนตรียังระทึกอยู่วะ มีใครเห็นพี่เหรอวะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึง หลังจากที่หน้าแตกแหกกระเจิงไป <laughs> เมื่อคลิปที่แล้ว เอ้ย เมื่อมาทำนี่แล้ว เออ สองร้อยแปดสิบห้าก็ยังดีนะ แต่ข้อเสียของแมงป่องนะครับ มันมีวงเลี้ยวที่กว้างอ่ะ เวลาเราขับมันนะนะ ไม่เหมือนแมงมุมไง แมงมุมเนี่ยดูดิ เวลาเราเลี้ยวนะ เนี่ย เราเลี้ยวได้เลยนะครับ หมุนได้ร้อยแปดสิบองศาเลยนะ แต่แมงป่องนะครับ มันต้องแบบว่าตีวงเลี้ยวไกลอ่ะ แต่ก็จับมาแหละ พี่อยากจับเฉยๆ เพราะว่ามันคราฟได้ตั้งแต่เลเวลน้อยเลยเนาะ อ่านมันอ่ะ อ่าโอเค พี่ไม่อยากรอ ตอนนี้นะครับ แต่มิ่งเอฟเฟกต์เหลือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองอะ สงสัยพี่ไปตีโดนมันหรือเปล่าวะ ห้าสิบแปดก็ห้าสิบแปด มา จับให้น้องดูเฉยๆนะครับผม ใส่ไปเลย ยาคูณสิบ แล้วก็เนื้อเน่านะครับ อ้าว กินน้อง โอเค ถ้ำลาวาจับได้นะครับ สรุปว่าถ้ำลาวาจับได้ โอเค แจ่มแรมแรมแรม แต่ว่าถ้ำพิษจับไม่ได้นะครับ มันไม่ขึ้นแบบนี้ไงเมื่อกี้ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ตัดมาตอนที่มันฟื้นเลยแล้วกันนะ โอเค แล้วเจอกันครับ โอเคครับน้อง ใกล้ได้แล้วล่ะ คำสุดท้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยว่ามันล่องหนหรือเปล่า โดยการเนี่ยย้อนเข้าไปในถ้ำเนี่ยก็รู้ว่าแหละว่ามันล่องหนหรือเปล่าเนาะ
Okay.
อ่ะ มา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ก็แค่นั้นแหละ ได้มาที่เลเวลสามร้อยสี่สิบสามนะครับ เป็นตัวเมีย มาดู stat กันหน่อยนะ stat นะครับ เราได้ damage มาที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือดอยู่ที่ สามพันสี่สิบ น้ำหนักรับได้ที่ สี่พันสี่ร้อย กิโลนะครับผม เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับแมงมุมดิ เอ้ยถือว่าเลือดเยอะกว่าแมงมุมเยอะเลยนะครับแมงมุมเลือดแค่พันสี่เองนะ น้ำหนักก็รับได้เยอะกว่านะครับ แน่นอนแหละเพราะเขาตัวใหญ่กว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวลองจัดการกันเลยว่ามันจะล่องหนไหม ใส่อานเข้าไปครับผม อานครับได้ที่เลเวลยี่สิบสองนะครับครับง่ายๆเลยไม่มีเหล็กด้วยนะไม่ต้องใช้เหล็กไม่ต้องใช้อะไรยุ่งยากนะครับใช้แต่ไม้ไฟเบอร์แล้วก็หนังแค่นั้นเอง เอามาลุ้นกันว่ามันจะล่องหนไหม อ่ะเฮ้ย เฮ้ยล่องหนเฉย เฮ้ยน้องล่องหนว่ะ ไม่มีใครเห็นเลย ไม่มีใครเห็นเลยครับ ดูดิตีเข้าครั้งเท่าไหร่ เดี๋ยวนะนะ เลือดพันแปดจึ๊กหนึ่งพันเจ็ด เข้าเทียร์ร้อยเองน้อง เข้าน้อยจัง นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ โอเคแต่ก็ถือว่าล่องหนนะครับโอเค damage ไม่เยอะหรอกธรรมดามันก็ไม่ไม่เยอะอยู่แล้วล่ะพวกแมงปุ่มไม่แมงปุ่มแมงป่องพวกตะขาบพวกแมงมุมพวกเนี้ยอย่าไปหวัง damage เขาสูงเนาะเราเอามาใช้งานในการล่องหน ไป นอกถ้ำกันที่ว่าเรา โอเคเดี๋ยวไปหาเล่นข้างนอกกันดีกว่าไป
Okay.
โอเคครับผม หลังจากที่พี่จับมันมานะ ซึ่งมันมีหน้าตาค่อนข้างสวยเลยละ สวยกว่าแมงมุมเยอะเลยนะเนี่ยในสายตาพี่นะครับ แต่ถามว่าประโยชน์การใช้งานน่ะ แมงมุมดีกว่านะครับในการสำรวจลงถ้ำอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าตัวนี้นะครับพี่ต้อง request มันออกมาจากถ้ำมาน้อง ด้วยช่วงตัวมันที่กว้างอะนะเดี๋ยวจะให้ดู มันเข้าถ้ำไม่ได้นะครับแล้วมันก็ออกถ้ำไม่ได้ด้วยเหมือนกันแล้วพี่ก็คิดว่ามันคงจะเป็นทุกถ้ำอะถ้าเราจะเอามาลงถ้ำนะครับ ลงไม่ได้แน่นอน เพราะว่าทุกถ้ำมันจะมีทางแคบทางเลี้ยวทางคดอยู่นะ ยังไงมันก็จะไม่ได้อะน้องดวงดูปึ๊บติดเห็นปะ วิ่งไม่ไปแล้ว เมื่อกี้นะครับก็มีทางแคบอยู่จริงๆก็ไม่แคบนะพี่มองว่าไม่แคบแต่ว่ามันผ่านไม่ได้นะครับน่าจะติดขานั่นแหละ ก็น่าจะเอามาเกี่ยวกับการเดินทางได้นะน้องมันเร็วเร็วพอสมควรนะเนี่ย วิ่งเร็วนะครับวิ่งเร็วอยู่นะแล้วก็น้ำหนักก็สี่ร้อยกว่าโลสำหรับเลเวลสามร้อยสี่สิบเนี่ยก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่ เยอะกว่าตะขาบเยอะกว่าแมงมุมนะครับ สำหรับเราจะไปขนอะไรตามที่ที่มันอันตรายประมาณนั้นนะนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เลเวลยี่สิบกว่านะพี่ก็แนะนำนะครับแต่ถ้าใครที่สามารถจับแมงมุมได้แล้วจับตัวอื่นได้แล้วอย่างเงี้ยพี่ว่าไม่แนะนำเลยแหละ โอเคเนาะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แมงป่องล่องหนซึ่งก็เป็นสิ่งที่พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะแต่ถามว่าในแง่ของการใช้งานพี่ว่ายังไงก็สู้กับตะขาบหรือว่าแมงมุมไม่ได้อยู่ดีนะ เออจับมาเล่นๆนะได้อยู่ครับผมแต่ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับถือว่ามีประโยชน์เลยแหละ เอาไว้ขนของอะไรพวกนี้ได้นะครับจะได้ไม่ตายบ่อยๆเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็ขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ